นี่คือการทำงานของแม่ผม เขาจะมีแมวคู่ใจของเขา นั่งเฝ้าเขาอยู่ตลอดเวลาคือตัวนี้ นี่จะนั่งในตะกร้า ทุกวัน นั่งเฝ้าแม่ไม่ให้ไปไหน และแม่ผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แม่ผมจะมีวิทยุหนึ่งตัว กับแมวอีกหนึ่งตัว ก็คืออันนี้นะครับ